เฮ้ย เฮ้ย ถ้าเออเลอร์ตาปูนอย่างนี้ไม่ได้นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ดิมกับพี่พึ่งนะจะมาปั้นของเล่นสุดฮิต
สุดฮิต
ใช่
อืมฮิตมากนะคะ
คืออะไร
ของ เป็นขนมแล้วก็เป็นของเล่นด้วย
ใช่
เป็นขนมแล้วก็เป็นของเล่นด้วย
กินได้
ใช่ กินได้ด้วยนะ
ของสิ่งนั้นก็คือ
เยลลี่ลูกตา
โอ้เยลลี่ลูกตาเหรออันนี้เออเลอร์เคยกินไปแล้วนี่
อืม เคยกินไปแล้วแล้วก็ error กลายเป็นอะไรนะคลิปนั้นอะ
ใช่เออเริ่มไปกินแล้ว หมาสามตา
เออกลายเป็นหมาสามตา
เออ
แล้วก็ต้องให้พี่กายนะคะ ที่เป็นหมอผีมาถอนออก
<laughs> ใช่
แต่อันนี้ที่เราจะปั้นนี่คือกินไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราจะใช้ดินน้ำมันปั้นกันมา
กินไม่ได้ ใช
เดี๋ยว่เรามาดูกันนะครับว่าพี่พึ่งกับพี่ดีมนะ ปั้นออกมาใครจะสวยกว่ากัน
เริ่มจากทำกลมๆก่อนค่ะ
เริ่มจากทำกลมๆ
กลม
มันเหมือนจะทำไม่ยากนะเยลลี่ลูกตาเนี่ย
ๆเออ รอดู รอดู
นี่นะครับ
ขอ
มีหลายสีมากเลย
คนเพื่อน
ของพี่พึ่งเอาสีอะไรดี
หนูจะทำสีเหลืองกับสีแดง
โอ้โหเปิดรูปเดียวกันเลยเนี่ย
ใช่อ้าว
มาดูของพี่ดีมบ้างนะครับ
อืม
พี่ดีมใช้สีฟ้าเหรอ
ใช่ค่ะ
ของพี่พึ่งสีขาว
อืม
สีขาวมีสีเหลืองด้วย
ใช่
ถ้าเป็นพี่พี่ใช้อย่างนี้ก็ได้นะ
ไม่หนูต้องการขนาดที่มันใหญ่กว่านี้พี่
อ๋อ นี่นะครับ พี่ดีมกำลังทำโมจิ
โมจิ
อะไรเนี่ยแล้วมันห่อเยอะของพึ่งมันมีแค่ลูกกระตานิดเดียวเองอะ
ก็ดิมอยากได้ใหญ่ๆอ่ะ ห่อไปเลยนะคะ
อ๋อเรามีสีขาวน้อยเหรอ เราก็มาห่อนี้
ใช่เรามีสีขาวน้อยเราก็ต้องห่ออย่างนี้
พึ่งทำเปลืองเลยเนี่ย
ใหญ่เกินไปแล้วพี่ดีมลูกตาแค่นี้ก็พอมันต้อง
<laughs> ต้องใหญ่
นี่
มีสองฝั่งใช่ป่ะพี่
ฝั่งเดียวไม่ใช่เหรอใช่ฝั่งเดียว
ฝั่งเดียวเหรอ แล้วก็ทำเป็นเส้นเลือดเนาะ
เออ
ตอนนี้เราต้องใช้สีดำ
และตรงนี้มันมีสีดำๆติดด้วย
เป็นไอ้นี่อะนอนน้อย
นอนเนาะ
ๆ นอนน้อยแต่นอนนะ
คือก็คือเราไม่ได้ปั้นดินน้ำมันกันมานานมากนะคะ
ใช่ ฝีมือเราอาจจะตกไปบ้าง
ใช่เพราะว่า
แต่รับรองเราจะไม่ทำให้น้องๆผิดหวัง
เราก็เลยมาเริ่มปั้นอะไรที่มันดูเหมือนจะง่าย
แต่มันไม่ง่ายเลย
<laughs>
มันไม่ง่ายเลย
ทาดาดาดาม
โอ้โหมีข้างในอีกชั้นนึงด้วย
ใช่เพราะว่าลูกตาเยลลี่อ่ะเขาจะต้องมีสีดำข้างในลูกตาดำเนี่ย
ตอนนี้ เหมือนมาก
เหมือนแหละ
เป็นซาลาเปา
ว้าไม่เหมือนเดี๋ยวหนูจะทำอันนี้เส้นเลือด
พี่ดีมของตาพี่ดีมอ่ะเป็นตาฝรั่ง
เป็นตาฝรั่งนะ
อืม
สองข้างเอาไม่เหมือนกันได้นะ
ใช่
ของพี่ตาใหญ่นะของหนูตาเล็กกระติ๋ว
ใช่
นี่นะครับ
เดียว
พี่เพิ่งทำไอ้ตรงนี้ ตรงนี้คือเอามาทำเป็น
จะทำเป็นเส้นเลือดที่ตา
เส้นเลือดนะครับ
แบบตาหูดเลย
ตาโหดเลยนะ
ตาแบบขึ้นเลือด
อืม
พี่นัทหนูรู้แล้วว่าเยลลี่ลูกตามันยากตรงไหน
ยากตรงไหน
เฮ้ยทำเส้นเลือดที่ตาทำไงเนี่ย
มาดูของพี่ดีมบ้างนะครับ ของพี่ดีมนี่ อันนี้เหรอ
ใช่
อันนี้ชัดเลยซาลาเปาเนี่ย
ซาลาเปาอะไรไม่ใช่
ต่อไปเราจะทำตรงไหนครับพี่ดีม
ก็ทำเส้นเลือดต่อค่ะ
ทำเส้นเลือดต่อนะ
อืม
นี่ของพี่พึ่งได้ไปหลายเส้นแล้ว
อืม
มันต้องเฉียงเฉียงวะ
นี่มันต้องแบบนี้นี
เอ้อเฮ้ยพึ่งพี่ดีมเขามีเทคนิคโอ้
นี่ นี่เป็นไง
เส้นแรกนะครับติดลงไปแล้วเดี๋ยวดูว่าพี่พึ่งจะทำตามหรือเปล่า
<laughs> น่าจะทำตามนะ
นี่นะครับมีเส้นเล็กเส้นใหญ่ด้วย
อีกหน่อยก็จะมีวุ้นเส้น
มีวุ้นเส้นมีบะหมี่
มีบะหมี่
อืมเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเลยนะ
มีหยกมีหยกด้วย
เอาอันนี้เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
นี่นะครับพี่พึ่งเขาบอกว่าเขาเสร็จแล้วหนึ่งลูก
ใช่
อืม
ต่อไปทำสีอะไรเดียวสีชมพูเดียวตอนนี้กำลังเติมเส้นเลือดอยู่หนูก็คิดไปคิดมาว่าหนูว่ามันน้อยจริงๆแหละ
<laughs> คิดไปคิดมาด้วยนะ
คิดไปคิดมาหรือว่าหันมาเห็นของพี่ดีมเนี่ย
โอ้โหไม่ดีมีเยอะมาก
อืมตอนนี้นะครับของพี่พึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นลูกตาอันน้อยอันน้อยเนี่ย
รอแค่พี่ดีมนะครับโอ้โห
เหมือนปะ
นี่เหรอ ยอดมากพี่ดีมเขาอันที่สองเขาเริ่มแล้ว
รู้สึกเหมือนจะใหญ่กว่าอันแรกด้วย
อันแรกเป็นสีฟ้า
ใช่ อันอันนี้ใหญ่กว่าเหมือนอันนี้แหละซาลาเปาไข่ไข่ไส้ไข่เค็ม
<laughs>
เออว่ะ เหมือนซาลาเปาไส้ไข่เค็มเลย
ไม่นะ ลูกตาละกระตุลูกตาจิ๋ว
อันนี้ของพี่พึ่งนะ แล้วก็อันนี้ของพี่ดีมของพี่พึ่งเป็นขนมจีบ
ไม่ใช่
ของพี่ดีมเป็นซาลาเปาเว้ย
ซาลาเปาจัมโบ้
ตอนนี้นะครับของพี่ดีมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่
ใช่
ลูกตายักษ์สีส้มกับสีฟ้า สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือเราจะติดแว่น
ติดใส่แว่น
เออมาของพี่พึ่งติดได้ไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิหนูคิดว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่างนะคะ
โอ้โหของดิมนี่เหลือๆเลยพูดได้คำเดียว
อืม นี่ดูของพี่ดีมนะครับ
อื มการทำลูกใหญ่ก็ดีอย่างนี้นี่เอง
แทนนะ
นี่
เฮ้ย
ใส่ได้ด้วย
เออ
โอ้ได้ไหม
มาได้แล้ว
ไหนลองถือดิหล่นเปล่าเฮ้ยเออได้อยู่ได้อยู่ยังไม่เดี๋ยวลองใส่ดิลองใส่
เออไม่หล่นไม่หล่น
โอ้ยมันหนักอะพี่ ดังมันดังหนูมันรับไม่ไหวอะ
มันหนักอ้าว
หรือว่าหนูมีแก้มพี่
เออ
ดูดิแก้มย้อยออกมาเลยอะ
อ๋อมันติดแก้มอยู่เหรอ นี่เหรอเอาเป็นที่คาดผมเหรอ
อืม ใช่
ไม่เอาเป็นแว่นตาแล้วเหรอ
เพราะมันหนัก
มันหนักมาก
แล้วถ้าพึ่งไม่แหงนนะลองดิ
ขนาดหนู
ก็ไม่ตกนะ
อ๋อมันจะหลุดเหรอเออมันก็เดินได้นี่
อืม
ไปโอ้โหแว่นสุดเท่นะครับอันนี้คือแฟชั่นใหม่เลย
แฟชั่นใหม่ของบ้านดิ๊งดองแดด
ไปเราจะออกไปดูข้างนอกกันนะครับ
อันนี้แขกรับเชิญเรากำลังหลับ
มาแล้วครับตอนนี้แขกรับเชิญของเรากำลังหลับอยู่เขาเขาฟื้นหรือยัง
เอาฟื้นแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เออเลอ
โอ้โห
เออเลอ
นี่สภาพหมาเพิ่งตื่น
เออเลอ
เริ่มไม่สนใจเลยเหรอ
เออเลอเลอ
นี่นะครับ
เออเออเลิกคิดว่าขนมหรือเปล่านะ
เออเริ่มมาแล้วเออเริ่มเขาจะมาพิสูจน์ว่านี่คือเยลลี่ลูกกระตาของจริงหรือเปล่า
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่นะ
ถ้าเออเลอร์ตาปูนอย่างนี้ไม่ได้นะ ไหนลองของพึ่งนี้ลองของพึ่งว่าง
หนูว่าของพี่ดีมอะ
เอ้ย โอ้โห
จับสุด
ไม่ปูดเท่าของพี่ดีมดู
นี่ถ้าเออเลอร์ใส่สองอันก็จะกลายเป็นเออเลอร์สี่ตา
อ๋อ เออเลอร์สี่ตาเหรอโหแค่เออเลอร์สามตานี่ก็เยอะแล้วนะ
เออเออเลอร์มีสี่ตาอันนี้คือภาคใหม่นะคะของเออเลอร์
นี่นะครับไหนเอาลองเอาแค่ของพึ่งก่อนของพึ่งพอดีตาอยู่
นี
เอ้ยอาย
นี่โอ้ หนูสวยไหมคะแม่อือ
หนู หนูสวย
ออ
หือ
ไหมค
ยอ
โอ้โห
ะ
นะ
แต่เออเลอร์ตาปูดก็ได้อยู่นะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> เอ้ยเฮ้ยมันมันอยากกินหรือเปล่า
อุ้ย
เฮ้ย
ระวังระวัง
เออเลอร์เลอโอ๊ย เออเลอร์โอ๊ย
โอ้โห
มันจะกินลูกตาดิเออเลอร์เลอ เออเลอร์เลอ
เขาดมเขาดมเขาอยากรู้
ใช่เปล่าใช่ลูกตาที่กินป่ะเนี่ย
มันกลัวหรือเปล่าเนี่ยหูมันตกเนี่ย
ใช่ลูกตาที่เออเลอร์กินป่ะเนี่ย
ชอบเออเลอร์ เออเลอร์บอกเลือกไม่ถูกเลย
อืมคราวที่แล้วเออเลอร์เคยกินไปนิดนึง
เลือกไม่ถูกเลย เลือกไม่ถูกเลยเออเลอร์บอกเออเลอร์บอกเลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูกเลย
<laughs>
เอาเอาตาตาไหนดีเลือกไม่ถูกเลยเออเลอร์บอก
เออ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอาเอาเอา เดี๋ยวเรานั่งนะครับแล้วก็ดูว่าให้เออเลอร์เลือกพึ่งนั่งฝั่งนี้แล้วก็ดิมนั่งฝั่งนี้
โอเค
ถ้าเออเลอร์หันหน้าไปทางใครมากกว่ากันแสดงว่าเออเลอร์ชอบอันนั้นคนนั้นคือผู้ชนะ
เออเลอร์ เออเลอร์เลอร์โอ๊ยเออเลอร์สมบัติ
โอ้มีการเรียก เออเลอร์ชุบปากเหรอ
เออเลอร์เออเลอร์
เออเลอร์
อืม เออเลอร์ชอบอันไหนเออเลอร์
เออเลอร์
เออเลอร์
ชอบอันไหนเออเลอร์ตัดสินหน่อย
เออเลอร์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 เออเลอร์ไปแล้ว
เลอร์ตัดสินหน่อยเออเลอร์ชอบพี่จบแพ้ทั้งคู่
คลิปนี้นะคะพี่ดีมกับพี่พึ่งนะคะก็มาปั้นเยลลี่ลูกตาในเวอร์ชั่นแว่นอย่างนี้นะ ถ้าน้องคนไหนนะคะชอบคลิปที่พวกเรามาปั้นดินน้ำมันอย่างนี้นะก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโหมให้เออเลอร์เล่นหน่อยเร็ว
อ่ะเออเลอร์เอาป่ะ
เอ๊ะใช่นี่ใช่
โอ้โหใส่อันนี้เลยเหรอ
ว้า ว
เออเลอร์ตาปูดหรือตลกอะ
เออเลอร์สีเออเลอร์ตาปูดเออเลอร์น่ารักไหมคะใครว่าเออเลอร์น่ารักกดหนึ่ง
โอ้ โห ใครว่าเออเลอร์ไม่น่ารักกดอะไร
กดศูนย์ศูนย์กดศูนย์
กดศูนย์